มื้อนี้ก็เที่ยวไม้น้องใหญ่ครับผม มีอาจารย์บอนอาจารย์ต้น นะครับกำลังเตรียมตัวกันครับ อาจารย์บอนอาจารย์ต้นไปพุทธต่อครับ สามตัว มื้อนี้ แล้วก็อาจารย์ติน้ำก้นไปครับอาจารย์ทองดีครับ ดุนมั้งครับสิมันบ่มัน ไปไม้น้องใหญ่ ไปดูเหลือเกินครับช่วงนี้ สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ซ้อนกันนะ มีหยังดีอยู่เนี่ย <laughs> ครับผมมื้อนี้กับไม้น้องใหญ่ครับ สกอร์ร่วมสามแต้มครับอาจารย์ว่อนตีพลาดไปครับ ตัวไม้อาจารย์ตน
ที่ไหน
ไห้เลยครับนั่งห้องไห้
บ่เหยียบ บ่เหยียบอะไรหนึ่ง
<laughs> วันนี้ตัว
ซูมกล้องเนาะบ่ท่าน เมียโทรมาพอดีก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ย
สกอร์รวมสามแต้มอาจารย์ติเจ้าสายันสองแต้มครับของ
อย่างนี้เสียงคนเนี่ย
ไปเคลียร์พะเนี่ยให้ได้
ผม
มันเป็นยังไง
เจ้าสองแต้มหนึ่งครับผม
ว่าเมาหนึงฮะมันเป็นยังไง
ตีผาดไปตัวหนึ่ง
มันมันมันเข้าไป
มันมันเอาแบบมันเอาเอา
มันก็
แล้วก็เดินทางกลับนะครับ
เอาปีก แต่ขั้น
มันเข้าไปนะอาจารย์ มันมันตายลง